เปิด9สาวคนดังเคยตกเป็นข่าวกับเวียร์หลังประกาศวิวาห์ฟ้าแลบไม่ว่าจะเป็นกระแสคู่จิ้นหรือคู่จริงจะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 9 แพนเค้กเขมมะนิดเปิดกันที่ซุปตาสาวฮอตของวงการแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะเลิกลากันไปนานแล้วแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสาวแพนเค้กนั้นเคยรักกับหนุ่มเวียร์มาก่อนจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมานานถึง 5 ปีทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศว่าลดสถานะความสัมพันธ์เหลือแค่พี่น้องกันเท่านั้นก่อนที่คุณแม่ของสาวแพนจะบอกว่าจะเลิกกันได้อย่างไรเพราะว่าทั้งคู่ยังไม่ได้คบหากันเลยแต่ท้ายที่สุดแล้วบทสรุปของเรื่องนี้ก็จบกันได้ด้วยดีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว อันดับที่ 8 กิฟดาราพดาสำหรับนักแสดงสาวคนนี้ก็เคยมีข่าวกับหนุ่มเวียร์มาก่อนเนื่องจากในตอนนั้นสาวกิฟได้มีโอกาสไปมาหาสู่เพื่อนที่อยู่คอนโดเดียวกันกับหนุ่มเวียร์หรือกระทั่งซ้อนท้ายไปเที่ยวด้วยกันแต่ทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธพร้อมกับยืนยันว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น อันดับที่ 7 พีคภัทรศยาเรียกได้ว่าเป็นข่าวเมาส์กันกลางกองละครหลังมีอักษรย่อเขียนพาดพิงว่าเคยกิ๊กกับหนุ่มเวียร์ตอนที่ทั้งคู่แสดงละครด้วยกันจนเกิดกระแสคู่จิ้นขณะที่ว่าเจ้าตัวถึงกับงงกับข่าวลือแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรและยืนยันด้วยว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ อันดับที่ 6 ชิงชิงคาริถาหลังมีข่าวว่าเวียและเบลล่าเลิกลากันเลยทำให้สาวชิงชิงตกเป็นครหาจากสังคมและตั้งข้อสังเกตว่าทั้งคู่เคยไปเที่ยวนั่นด้วยกันแต่สาวชิงชิงก็ยืนยันว่าเธอกับหนุ่มเวียไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันแต่อย่างใดเพราะว่าเธอเป็นเพียงแค่แฟนคลับของหนุ่มเวียตั้งแต่ประถมเท่านั้นแถมหนุ่มเวียเองก็ออกมายืนยันอีกเสียงว่าไม่เป็นความจริง อันดับที่ 5 พลอยภัทรากรหลังมีข่าวเมาส์หลังจากที่ทั้งคู่เคยแสดงซีรีส์ร่วมกันและมีภาพถ่ายด้วยกันออกมาเรื่อยๆจนหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นมือที่ 3 และทำให้สาวพลอยนั้นเสียหายจนถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียวแต่พอความจริงปรากฏออกมาว่าไม่ใช่สาวพลอยทำให้คนที่กล่าวหาว่าเธอนั้นต้องหน้าแตกกันไปตามๆ อันดับที่ 4 พระพายรมิดาก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่เคยตกเป็นมือที่ 3 ด้วยเหมือนกันว่าคือสาวคนที่ไปนั่นกับหนุ่มเวียจริงหรือไม่แต่เธอก็ได้ออกมาแก้ข่าวด้วยว่าไม่ใช่เพราะว่าเธอนั้นมีหนุ่มในใจอยู่แล้วซึ่งไม่ใช่หนุ่มเวียอย่างแน่นอน อันดับที่ 3 มินพิชยาเรียกได้ว่าก็เคยมีข่าวกับหนุ่มเวียประปรายเนื่องจากช่วงนั้นสาวมีนได้เลิกลากับแฟนหนุ่มนอกวงการบวกกับได้เล่นละครประกบคู่กันหลายเรื่องเลยทำให้แฟนคลับนั้นต่างลุ้นเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่กันจริงๆ อันดับที่ 2 เบลล่าลานีกับคู่รักช็อกวงการบันเทิงที่ปิดฉากรัก 9 ปีแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยืนยันได้ว่าเหลือไว้เพียงแค่ความหวังดีต่อกันแถมสาวเบลล่าก็ยังพูดทิ้งท้ายได้ว่ายังมีความปรารถนาดีต่อกันและยินดีกับความสุขของอีกฝ่าย อันดับที่ 1 วิกกี้สำหรับรักสุดท้ายของหนุ่มเวียหลังประกาศลั่นระฆังวิวาห์ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แถมไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ก็เข้ากันแบบสุดๆเผยว่ารักครั้งนี้ดีที่สุดแล้วแถมแฟนสาวน่ารักและ perfect มากเพราะด้วยวัยที่พร้อมและถึงเวลาที่อยากแต่งงานมีครอบครัวแล้ว